สวัสดีครับ FC วันนี้ผมมีอะไรมา ครับผมมีมา2รุ่นนะฮะ เป็นรุ่นเสาห้ารวยพญาไก่นะครับของ ในกล่องเขียนพระใบดีกาเฮงนะครับประภาโสก็คือหลวงปู่เฮงประภาโสนี่นะครับ วัดพัฒนาธรรมารามนะครับ อำเภอโอ้ยกล้องไม่จับไม่โฟกัส อำเภอกาบเชิงนะครับจังหวัดสุรินทร์ ครับพุทธาภิเษกปี2564นะครับเป็นเสาห้านะครับ เป็นวันมงคลเสาห้าเลยผมมีมา2รุ่นนี่ผมแกะซีลออกก่อนนะครับเพราะว่า ซีลทึบนะฮะ ซีลทึบมองไม่เห็น ด้านในนะครับมองไม่เห็นว่า ในกล่องเขียนว่าอะไรนะครับ เป็นรุ่นเสาห้านะครับ มีมา2รุ่นนะครับ ให้ FC ได้ดูกันนะครับ เป็นพระพุทธวิเศษเมื่อวันเสาร์นะครับ เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับ มารุ่นแรก เป็น เนื้ออะไรรุ่นเนื้อนะครับผมยังไม่เห็นใบรายการ ไม่แน่ใจจำนวนการจัดสร้างด้วย โอ้ย ยังครับยังอยู่ด้านใน มาครับรุ่นแรก1 2ปึ๊บโอ้ย FC เนื้ออะไรเนาะ เนื้ออะไรครับ น่าจะเป็นกระไหลหรือเปล่า FC โอ้ด้านหน้าสวยงามมาก FC ดูใบหน้าหลวงปู่ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ซูมไม่เห็นชัดเลยนี่ โอ้ยสวยครับ เป็นเนื้ออะไรครับ กำลังเป็นพญาไก่ ด้านขวาครับต่อโค้ด ด้านขวาต่อโค้ดกรทครับกระไหลทองครับอันนี้เป็นตัวย่อนะครับ เป็นตัวย่อ ตัวหนังสือภาษาไทยนะครับกรท กรทก็ย่อมาจากกระไหลทองนะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ครับกรทกระไหลทองนะครับ แกะเอามาดูดีกว่า นี่ครับ FC โอ้ยสวยมากครับ ดูใบหน้าหลวงพ่อเหรียญไม่ใหญ่นะครับเหรียญเล็ก เหรียญเล็กๆนะครับพอดีนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ครับ FC ความสวยงาม นี่ครับเหรียญจะออกนูนออกมาแบบนี้คล้ายๆรุ่น กังหันมหาเฮงนะครับที่ดังๆของหลวงปู่เฮงนะครับ รุ่นนี้ก็น่าจะไม่แพ้กันนะผมว่าเนี่ยเพราะว่า แกะบล็อกได้สวยเหลือเกินนะครับ ดูนะครับ สวยงามนะ 4ข้างบนหูห่วง เขียน9กับ4นะครับ เป็นพรรษาของหลวงปู่นะครับ94พรรษานะ ดูเขาทำเป็นสัญเอกลักษณ์มากเลยกัน เหรียญนี้นะฮะ ข้างล่างเขียนหลวงปู่เฮงประภาโสนะครับ ข้างล่างเป็นพญาไก่ พญาไก่แก้วนะฮะ ข้างล่างเขียนเสาห้ารวยพญาไก่นะครับข้างล่างเขียนวัดบ้านด่านนะครับ อำเภอกาบเชิงนะครับจังหวัดสุรินทร์ ข้างล่างเขียน ในเหรียญนี่เขียนวัดบ้านด่านนะแต่ว่าในกล่องในเขียน นะครับ วัดพัฒนาธรรมารามนะครับเป็นชื่อเต็มนะครับส่วนวัดบ้านด่านก็เป็นชื่อเรียกของชาวบ้านทั่วไป นะครับ โอเครุ่นแรกก็ท่วมนะ FC รุ่นแรกก็เป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับ ผมอยากได้อยู่พอดีเลยเนื้อกระไหลเงิน นะฮะ ไปก่อนครับ มารุ่นที่สอง สวยๆขอสวยๆ FC 1โอ้ยัง1 2ปั๊บอุ้ยเมื่อกี้เห็นเว็บๆก่อน เป็นเนื้ออะไรเนาะ ขาวๆแบบนี้น่าจะอัปปาก้าหรือเปล่าครับถ้าขาวกว่านี้น่าจะเงิน น่าจะอัปปาก้าหรือเปล่าดูต่อโค้ด เมื่อกี้ต่อโค้ดตรงนี้นะเดี๋ยว เหรียญนี้ต่อโค้ดข้างบนอปพอปกนะครับอัปปาก้าแน่นอนนะครับอย่างนี้ก็อัปปาก้าฮะ อัปปาก้าก็สวยครับ FC อัปปาก้าก็สวยครับ ดูครับ หมายเลขตัวหมายเลขดีกว่า เหรียญนี้หมายเลขอะไรเนาะมองไม่ค่อยเห็น ซูมนิดนึง มองไม่เห็นใน FC กล้องผมไม่โฟกัสนะ2132นะครับ หมายเลข2132นะครับ นี่อัปปาก้าลงยาขอบเหลืองนะครับลงยาจีวร สวยงามครับ สองรุ่นเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าได้เนื้อดีอยู่นะครับ เป็นอัปปาก้ากับกระไหลทองครับ ส่วนกระไหลทองนี่ผมยังไม่ดูเลขเลยนะ เลขแป๊บหนึ่ง เลขอะไรเนาะกระไหลทอง นะครับ882 FC 886ครับไม่ใช่882เดี๋ยวแป๊บหนึ่งปึ๊บนี่886นะครับ 886 เกือบ888ถ้า888ผมก็ท่วมอีกฮะ เกือบ888 FC สวยนะครับเหรียญไม่ใหญ่นะครับเหรียญไม่ค่อยใหญ่เดี๋ยวผมเทียบให้ดูกับ รุ่นเสาห้าพารวยนะครับ รุ่นเศรษฐี พันล้านเศรษฐีพันล้านนะครับ เสาห้าเศรษฐีพันล้าน นะครับ เหรียญต่างกันเลยนะครับต่างกันเลย ส่วนเศรษฐีพันล้านผมโชว์นี่ มีคนจองแล้วนะครับส่งต่างประเทศนะฮะจองไปหมดแล้วนะครับ ปิดสมัครเกรงใจกันเลยนะครับจองไปหมดเลย ครับเหลือ2เหรียญนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับ ถ้าใครสนใจสองเหรียญนี้นะฮะ ก็ เบอร์โทรผมแปะไว้ใต้ลิงก์นะฮะ ปิดได้นะครับปิดได้นะครับมีราคานะครับ มีพารา FC มีพารานะครับวงการพระเขาเรียกว่ามีพารานะฮะ <laughs> ไม่ได้มีเรียกมีราคานะครับ ครับ โอเคนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีพระดีๆมารีวิวกันอีกทีนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ